ริวารานิ
สวัสดีครับ ผมไกด์พาเที่ยวโดยนายไก่นะครับ
ภิกขุสังฆัสสะ
วันนี้จะพาท่านมาชม
โอโณชยามะ
เทพทันใจนะครับ อยู่ที่วัดนางสาวอำเภอกระทุ่มแบน
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
จังหวัด สมุทรสาครนะครับ
อิมานิ
ท่านใดที่อยากจะขอพรเทพทันใจ
สังฆทานานิ
ก็เชิญได้นะครับวัดนางสาวเป็นวัดที่ใหญ่วัดหนึ่งมีคน
สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ
เยอะมาก มีคนมากราบไหว้ขอพรเยอะมาก
อัมหากัง ทีฆรตัง
นี่นะครับอย่างที่เห็นนะครับ
หิตายะ
เอาเงิน แล้วแต่ศรัทธาเอาไว้ที่มือ
สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
เทพองค์เทพทันใจ แล้วก็เอา
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
หน้าผากแตะที่นิ้วชี้ของเทพทันใจแล้วก็ขอพรได้หนึ่งอย่างนะครับ
ขอน้อมถวาย สังฆทาน
เรียนเชิญนะครับถ้าใครต้องการ
พร้อมสิ่งขอ ง ที่เป็นบริวาร
หลังจากนั้นก็เอาเงินใส่ตู้
ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
คนจะมาขอพร
ขอพระภิกษุสงฆ์
มาทำบุญที่วัดนางสาวและขอพรกันเยอะมาก
จงรับ สังฆทาน พร้อมสิ่งของ ที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
คนจะเยอะมากนะครับเรียนเชิญได้นะครับ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
วัดนางสาว
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง